أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตอนนี้นะคะนักเรียนเราอยู่บทที่มีชื่อว่า ضمائر الرفع البارزة المتصلة بالأفعال ทุกคนเปิดสไลด์ไปที่หน้าที่2นะคะ กะจินจะอธิบายหัวข้อก่อนว่าหัวข้อที่เราเรียนในวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร ضمائر มีใครทราบบ้างว่า ضمائر แปลว่าอะไรคะ มีใครในห้องนี้ทราบบ้างว่า ضمائر แปลว่าอะไร นักเรียนคะ ضمائر เนี่ยก็คือ ตัวนี้นะคะนักเรียนเห็นตารางใช่ไหมคะกะจินมาพร้อมกับตารางนะที่มีหลายๆสี ضمائر ก็คือถ้าเทียบในภาษาไทยเนี่ยแปลว่าคำสรรพนาม คำที่ใช้เรียกแทนชื่อจริง คำที่ใช้เรียกแทนชื่อ อย่างเช่น คนที่ชื่อนุรมีเวลาที่จะพูดกับเพื่อนน่ะ นุรมีสมมุติว่านุรมีพูดกับสุไรนีใช่ไหมคะ นุรมีก็จะไม่แทนตัวเองว่า นุรมีใช่ไหมนุรมีจะแทนตัวเองว่าฉันแล้วก็จะแทนสุไรนีว่าเธอ ใช่ไหมคะ หรือว่ามีใครในห้องนี้ใช้เรียกชื่อจริงทั้งหมดเลยเวลาพูดกับเพื่อน สุไรนีสุไรนีสุไรนีจะไปมะตะอัมไหมเดี๋ยวนุรมีจะฝากด้วย มีไหมคะคนพูดแบบนี้ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ ไม่มีใครตอบเลยนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครได้ยินเสียง ใช่ มีด้วยเหรอ ยังไงนะเพราะอะไรนะ อ๋อจริงเหรอคะนักเรียนกะลินไม่เคยได้ยินเลยอ่ะมีหะดีษเหรอคะ อ๋อเหรอคะ <laughs> กะลินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะลินก็โอเคค่ะ มีเพื่อนที่ตอบว่าโอเคก็อาจจะมีเหมือนกันคนที่แทนชื่อตัวเองแล้วก็แทนชื่อเพื่อนไปเลยใช้ชื่อจริงไปเลยในการพูดคุยนะ แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นส่วนน้อยนะคะ แต่ดอมีรเนี่ยก็คือตัวที่จะมาใช้แทนชื่อดอมีรนะคะ ตอนนี้นักเรียนเห็นในตารางใช่ไหมคะ ขวามือสุดของนักเรียนเนี่ยกะจินเขียนว่าดอมาอิรอัดดอมาอิร อัดดอมาอิรเนี่ยเป็นจามะนะ มุฟรัดของมันก็คืออัดดอมีร มีอะไรบ้างคะ เราเคยท่องมาแล้วใช่ไหมคะ ฮุวา ฮุมา ฮุม ฮิยา ฮุมา ฮุนนา อันตา อันตุมา อันตุม อันติ อันตุมา อันตุนนะ อานะ แล้วก็นะนู กะจินเชื่อว่านักเรียนเนี่ยน่าจะท่องแล้วนะคะ แล้วก็ช่องที่อยู่ข้างหน้าสุดก่อนที่ตัวที่กะจินอ่านเมื่อกี้จะมีช่องอัลกออิบ อัลมุคอตับ แล้วก็อัลมุตะกัลลิม อัลกออิบเนี่ยก็คือดอมิรที่ใช้แทนผู้ที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้า เราพูดถึงคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าเรา ใช้แทนเขาด้วย 6 คำด้วยกัน ฮุวา ฮุมา ฮุม ฮิยา ฮุมา ฮุนนา ต่อมาค่ะ ดอมีรที่มีชื่อเรียกว่า อัลมุคอตับ อัลมุคอตับ ก็คือคู่สนทนาของเรา ผู้ที่เรากำลังสนทนาด้วย มี 6 ตัวด้วยกันเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ อันตา อันตุมา อันตุม อันตี อันตุมา อันตุนนา และอัลมุตะกัลลิม คือดอมีรที่ใช้แทนผู้พูด หรือว่าในภาษาไทยเราเรียกว่าสรรพนามบุรุษที่ 1 ก็คือมีอานากับนะนูนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนกะจินจะบอกความหมายอีกครั้งหนึ่งนะ ของแต่ละคำของดอมีรนะ ฮุวาก็ใช้แทนผู้ชายหนึ่งคน เขาผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ฮุวา ฮุมา ฮุม ฮิยา ฮุมา ฮุนนาเนี่ย ส่วนนี้แปลว่าเขาหมดเลย ก็คืออย่างที่กะบอกเมื่อกี้ หมายความว่าคนที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าเรานะ ก็คือเขา แต่เขาในที่นี่เนี่ย ก็แบ่งออกเป็น 6 ประเภทด้วยกัน ฮุวา แปลว่าเขาที่แทนด้วยผู้ชายแค่คนเดียว ฮุมา เขาเช่นเดียวกัน แทนด้วยผู้ชาย2คน หรือผู้หญิง2คนก็ได้นะคะ ฮุม แปลว่าเขาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผู้ชาย3คนขึ้นไป ต่อมาค่ะ ฮิยา ฮิยา ใช้แทนผู้หญิง1คน ฮุมา ใช้แทนผู้หญิง2คนนะ อันนี้กับอันนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ฮุนนา ฮุนนา ใช้แทนผู้หญิง3คนขึ้นไป ต่อมาค่ะ ดอมีร อัลมุคอตอบ อันตา อันตา แปลว่าคุณนะ ช่องมุคอตอบเนี่ยแปลว่าคุณหมดเลย แต่แทนด้วยคุณกี่คน คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันตาแปลว่าคุณ แต่ใช้แทนผู้ชายหนึ่งคน อันตุมา คุณเหมือนกันนะคะ แต่เป็นผู้ชายสองคน หรือผู้หญิงสองคนก็ได้ ต่อมาค่ะ อันตุม คือคุณเหมือนกัน แต่ใช้ผู้ชายกี่คนคะ 3 คนขึ้นไป อันตี คุณผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็อันตุนนา ก็คือคุณผู้หญิง3คนขึ้นไป ต่อมาค่ะ อัลมุตะกัลลิม ดอมีรที่ใช้แทนผู้พูดนะ อานา แปลว่าฉัน ฉันก็คือคนเดียวนะคะ แล้วก็นะนู ก็คือพวกเรา แทนพวกเรานะ ก็คือผู้พูดที่แทนจำนวนหลายคนนะคะ ตรงนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วให้เปิดไมค์แล้วบอกว่าเข้าใจค่ะ นักเรียนค่ะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะ เพื่อนๆคนอื่นเข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะ อินชาอัลลอฮ์ ต่อมาค่ะ อัลรอฟอู เมื่อกี้กะซินได้อธิบายคำว่า ดอมาอิร แล้วนะคะ ต่อมา อัลรอฟอู อัลรอฟอู แปลว่าอะไร ดอมีรที่อยู่ในกรณีรอฟอู หมายความว่า ดอมีรที่อยู่ในกรณีที่เขานั้นเป็นผู้กระทำ เป็นผู้กระทำ ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำนะคะ ถ้าหากว่า ดอมีรที่อยู่ในกรณีที่เป็น นัซับนะ นัซับ หรือว่ากรณีผู้ถูกกระทำเนี่ย ก็คืออย่างเช่นจะอยู่ในช่องของ มัฟอูลุมบิฮ ช่องมัฟอูลุมบิฮที่เป็นสีม่วงนะคะ ซึ่งเราจะไม่เรียนวันนี้ เราไม่ได้พูดถึงหัวข้อนี้นะคะ เราจะไม่เรียนเกี่ยวกับมัฟอูลุมบิฮในวันนี้ หรือว่าในกรณีนัซับ และในกรณีญัรก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะไม่เรียนวันนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในหัวข้อของเรา ในกรณีอิเซมนะคะ ถ้ามันไปพ่วงอยู่กับอิเซมเนี่ย แสดงว่าดอมีรนั้นก็เป็นมุฎอฟุนอิไลนะ เรียกว่ามุฎอฟุนอิไล อยู่ในกรณีที่มันเป็นมุฎอฟุนอิไล ถ้าอยู่หลังจากฮารัฟญัรมันก็เป็นมัจรูร และถ้าหากว่ามันอยู่ในกรณีที่มันเป็นผู้กระทำนะ เราก็ถือว่ามันเป็นนาซับนะ ซึ่งไม่ใช่รอฟะ กรณีรอฟะนะคะ ที่เราจะเรียนเนี่ย ก็คือในกรณีที่มันเป็นผู้กระทำ หรือว่าพ่วงกับเฟเอลมาโดยตรงเลย พ่วงกับเฟเอลปุ๊บ ก็มีมันมาเลยนะคะ ก็คืออยู่ในเฟเอลมาดีช่องสีชมพูนะคะ เฟเอลมุดอเระสีส้ม และก็เฟเอลอามัรสีเหลือง เข้าใจไหมคะ เกี่ยวกับหัวข้อนี้ อัลรอฟอู เข้าใจหรือยัง อัลรอฟอู เข้าใจหรือยังคะ นักเรียนถ้าเข้าใจแล้วช่วยเปิดไมค์บอกว่าเข้าใจหน่อยค่ะกะจินจะได้ไปเรื่องถัดไปค่ะ ถ้าไม่เข้าใจเปิดไมค์แล้วบอกว่าไม่เข้าใจนะคะ เงียบนะคะตอนนี้ชั้น8มีคนอยู่ไหมคะ ชั้น8ค่ะ นักเรียนคนอื่นได้ยินเสียงไหมคะ ตากวาเม ได้ยินและเข้าใจไหมคะ กะจินคิดว่าน่าจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตไหมอะตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะ delay นิดนึง เดี๋ยวกะจะอธิบายเรื่อยๆแล้วกันนะคะอินชาอัลลอฮ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปในตอน ท้ายคาบนะคะ ต่อมาอัลบาริซะห์นะเมื่อกี้คำว่าดอมาอิรกะจินได้อธิบายไปแล้ว อัลรอฟอูก็ได้อธิบายไปแล้วต่อมาค่ะอัลบาริซะห์ อัลบาริซะห์แปลว่าชัดเจนชัดเจนในที่นี้เนี่ยจะให้นักเรียนสังเกต3ช่องนี้นะคะ ช่องของเฟอลมาดีช่องของเฟอลมุฎอริแล้วก็ช่องของเฟอลอัมร อัลบาริซะห์เนี่ยแปลว่าเห็นชัดเจนกะซินจะแทนที่ดอมีรนะคะด้วยอักษรที่เป็นสีแดง ด้วยอักษรที่เป็นสีแดงนะคะ ยกเว้นแค่ตัวนี้นะคะที่กะซินใส่ไม่ได้นะอลิฟตัวนี้นะคะที่กะซินใส่ไม่ได้นะใส่สีแดงไม่ได้เพราะมันเชื่อมอยู่กับ ฮุรุฟลามนะ ที่เป็นอลิฟที่ต่อกับลามเนี่ยกะซินจะใส่สีแดงไม่ได้นะคะให้นักเรียนสังเกตเอาเองนะคะ โอเคค่ะ อัลบาริซะห์แปลว่าเป็นดอมีรที่เห็นชัดเจนปรากฏชัดเจนอยู่ในเฟอลหมายความว่าตัวหลักของเฟอลนะคะก็คือสามอักษรใช่ไหมคะ ฟาอาลาหรือว่าอาจจะมีบางเฟอลที่มี4อักษร แต่ว่าหลังจากตัวหลักเนี่ยมันจะมีฮุรุฟแปลกประหลาดนะคะโผล่งอกออกมาซึ่งคำเหล่านี้แหละฮุรุฟเหล่านี้นะคะที่กะซินมาร์กเป็นสีแดงไว้นะคะคำเหล่านี้เรียกว่าดอมีรอัลบาริซะห์ หมายความว่าดอมีรที่เมื่อมันไปปรากฏอยู่ในเฟอลต่างๆแล้ว เราสามารถเห็นมันอย่างชัดเจน ซึ่งมันจะตรงข้ามกับคำว่าไม่ชัดเจนก็คือมุสตาติเราะห์ มุสตาติเราะห์แปลว่าหลบซ่อน อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ฟาอาลาเนี่ยมันมีดอมีรอยู่ก็คือดอมีรฮุวา แต่มันแทรกอยู่นะเราไม่เห็นอักษรใดที่แทนตัวดอมีรออกมาเลย เห็นแค่ฟาอาลานะคะแสดงว่าฮุวาเนี่ยหลบซ่อนอยู่นะคะอยู่ในฟาอาลา ต่อมาค่ะอัลมุตตะซิละ อัลมุตตะซิละก็คือเชื่อมทันที ทั้งหมดในหน้านี้นะคะที่นักเรียนเห็นตรงนี้เนี่ยคือมุตตะซิละหมดเลย เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับเฟเอลทันทีนะคะ ซึ่งคำว่ามุตตะซิละ ตรงข้ามกับคำว่ามุนฟาซิละมุนฟาซิละแปลว่าแยกนะคะ มุนฟาซิละก็คือช่องนี้ ช่องนี้คือช่องแยกนะคะช่องที่แยกนะคะถ้าหากว่าดอมิรแบบนี้ปรากฏอยู่ใน ประโยคหรือว่าในคำต่างๆแสดงว่ามันคือดอมิรมุนฟาซิล ต่อมาค่ะคำว่าบิลอัฟอาลก็คือที่อยู่ในเฟเอลต่างๆดังนั้นเราจะไม่รวมนะคะที่อยู่ในอิเซมเราจะไม่นับ ที่อยู่ในฮารัฟญัรเราจะไม่นับและที่อยู่ในมัฟอูลุมบิ เราจะไม่นับนะคะ สรุปหัวข้อ เราสรุปหัวข้อไป15นาทีแล้วนะ ดอมีร ที่ในกรณีที่มันเป็นผู้กระทำที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ในเฟเอล และเป็นดอมีรที่เชื่อมต่อทันที กับเฟเอลต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาดีมุฎอเราะห์หรืออามัร ต่อมาค่ะเราไปสไลด์ถัดไปเลยนะคะสไลด์ที่3จะมาดูกออิดะห์เลยนะคะ อินชาอัลลอฮ์ ضمائر الرفع البارزة التي تتصل بالماضي ضمير رفع البارزة ที่เชื่อมกับเฟอลมาดีเฟอลมาดีก็คือเฟอลที่หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต มีอะไรบ้างคะ ตาตะก็คือฮุรุฟตานั่นแหละค่ะ เราสังเกตช่องของเฟอลมาดีนะคะ ตะสังเกตนะคะนี่ไงคะตัวตะ นับก่อนนะ นี่ก็ตัวตะนะคะ นับที่เชื่อมต่อทันที อันนี้ก็ตะ นี่ก็ตะ อันนี้ก็ตะนะคะฟาอัลตุมฟาอัลติ ฟาอัลตุมา ฟาอัลตุ ทั้งหมดนี้คือตะนะคะ ต่อมาค่ะตัวที่สองก็คือนา นานะคะนูนอลิฟเลยนาก็คือตัวนี้นะคะตัวสุดท้าย นี่นะ ต่อมาค่ะอาลิฟุสไนน์คืออาลิฟที่หมายถึง ผู้กระทำสองคน อาลิฟที่หมายถึงผู้กระทำสองคน คืออะไรคะนี่ไงคะอาลิฟตัวนี้ อาลิฟนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะวาอุลญะมาอะห์ วาอุลญะมาอะห์นะคะก็คือตัววาว ที่แสดงถึงหลายคนอาหาค่ะวาอุลญะมาอะห์ นี่ไงคะวาว ตัววาวที่อยู่ถัดจาก เฟอลทันที ต่อมาค่ะนูนนิสวะ นูนนิสวะก็คือตัวนูนนั่นเองนะคะ ตัวนูนสังเกตค่ะตัวนูนอยู่ตรงไหน นูนนิสวะเนี่ยนิสวะมาจากคำว่านิซะนะที่แปลว่าผู้หญิง ก็คือนูนที่หมายถึงผู้หญิงหลายคนก็คือฮุนนานั่นเอง นะ มีอะไรที่ไม่มีอีกคะนอกจากคำแรกนะคะมันเป็นดอมีรมุสตะติรดอมีรที่ ไม่ปรากฏตัวให้เห็นเราจะไม่นับนะ หมดแล้วนะคะเราได้ขีด ทุกแบบแล้วนะคะอันนี้เราลืมขีดอันนี้ก็อยู่ในตะเหมือนกันค่ะ เราจะนับอักษรแรกที่อยู่ถัดจากเฟเอลเลยนะคะ ไม่ว่าเฟเอลนั้นจะมาเป็นคำอะไรก็ตามอันนี้เราเทียบเป็นฟาอาลา ฟาอาลาอาจจะเป็นอากาลาดอรอบากาตาบากอรออา อะไรก็ได้นะคะ3คำหรือ4ค่ะ3อักษรหรือ4อักษร มาดูตัวอย่างจากหนังสือค่ะฟาฮิมตูดูรูซี ฟาฮิมตูมาจากคำว่าฟาฮิมา ฟาฮิมาแปลว่าเข้าใจนะคะ และหลังจากคำว่าฟาฮิมาเนี่ยมีฮุรุฟอะไรคะ มีฮุรุฟตะซึ่งเป็นหนึ่งในดอมีรที่จะเชื่อมกับเฟอลมาดีนะคะ ฟาฮิมตูแปลว่าฉันเข้าใจดูรูซีบทเรียนของฉัน ต่อมาค่ะฟาฮิมนาลองเทียบกับตารางนี้นะคะ ฟาอัลนาอันไหนเอ่ยก็คืออันนี้นะคะเป็นนูนนะคะนาไม่ใช่นูนค่ะ ตัวนานะคะแปลว่านะหนูพวกเราเข้าใจ พวกเราเข้าใจบทเรียนของพวกเรา ตัวอย่างที่3อัตติลมีซานี ฟาฮิมา อัตติลมีซานีแปลว่าเด็กนักเรียนผู้ชายกี่คนคะ2คนนะคะมีอลิฟนูนน่ะ ฟาฮิมา ดูนะคะฟาอาลาก็คือตัวนี้นั่นเอง ผู้มานะเด็กผู้ชาย2คนนี้พวกเขาทั้งสองคนนั้น เข้าใจ บทเรียนของพวกเขาทั้งสองคน ตัวอย่างถัดไปค่ะ อัตตะลามีซ อัตตะลามีซุฟะฮิมูดูรูซะฮุม อัตตะลามีซุแปลว่านักเรียนหลายหลายคน เป็นยังไงคะ ฟะฮิมู ฟะฮิมา แล้วก็มีวาวุลญะมาอะห์ ก็คือตัวนี้นะคะ เทียบกับตัวนี้ พวกเขาเข้าใจบทเรียนของพวกเขา ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ อัตติลมีซาต นักเรียนผู้หญิงหลายหลายคนนี้ ฟาฮิมนะ มีนูนนิสวะห์อยู่ ก็คือตัวนี้นะคะ เทียบกับตัวนี้ ฟาอัลนะ พวกนาง พวกหล่อนทั้งหลายนั้นเข้าใจบทเรียนของพวกหล่อน พวกบทเรียนของพวกนางก็ได้ ก็จะใช้พวกเธอเดี๋ยวกลัวเราจะสลับกับ ดอมีรมุคอตอบนะคะ ไปสไลด์ถัดไปค่ะนักเรียน กออิดะห์ที่ 116 ضمائر الرفع البارزة التي تتصل بالمضارع والأمر เราจะสังเกตช่องถัดไปนะคะ ก็คือมุฎอริกับอัมรี ฮิยะยาอุลมุคอตบะห์ ยะมุคอตบะห์นะ ตรงนี้ก็บอกแล้วว่ายะมุคอตบะห์ แสดงว่าเราไปดูที่ช่องมุคอตบเลย ยะมุคอตบะห์มีอะไรบ้าง มีตัวนี้นะคะ ตัวเดียวไม่มีแล้วตัวอื่นนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ยะมุคอตบะห์ ยะมุคอตบะห์ คือยะที่อยู่ในกรณีที่คู่สนทนาของเรานะคะ ต่อมาค่ะ อาลิฟุสไนน อาลิฟที่บ่งบอกถึงสองคน อันไหนบ้าง อันนี้นะคะ ตัวนี้ สองคนนะคะ ก็หาที่ฮุมากับอันตุมา อันนี้ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นในบางกรณีบางคนก็ใช้แทนตัวนี้นะคะ แต่โดยหลักแล้วเราจะใช้ตัวนี้กันนะคะ วาวุลญะมาอะห์ วาวที่บ่งบอกถึงหลายคน หลายคนก็ต้องเป็น3คนขึ้นไปนะคะ ฮุม อันตุม พวกเธอหลายคน นูนนิสวะห์ และนูนที่บ่งบอกถึงผู้หญิง นูนที่บ่งบอกถึงผู้หญิงนี่ไงคะ อันตุนนา เราจะนับนะคะ มุตตะซิลก็คือเชื่อมนะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นหลังจากฟิอลนะคะ นักเรียน ตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นฮุรุฟที่บ่งบอกถึงความเป็นมุดอเราะห์นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นมุดอเราะห์นะ อันนี้ก็นุนนิสวะห์เช่นเดียวกันค่ะ ครบแล้วนะ ทุกข้อเราก็ได้ขีดแล้วนะคะ อัลฮัมดุลิลละห์ ต่อมาค่ะ ดูตัวอย่างจากหนังสือ อันตีตัฟฮามีนะดูรูซากี อันตีตัฟฮามีนะดูรูซากี คุณนะคะ คุณที่เป็นผู้หญิงนะ ตัฟฮามีนะ ตัฟอาลีนะ นี่ไงคะ ยะมุคอตอบะ คุณผู้หญิงคุณนั้นเข้าใจบทเรียนของคุณ อัลวะลาดานียัฟฮามานีดูรูซะฮุมา เด็กผู้ชายสองคนนั้น พวกเขาทั้งสองนั้นเข้าใจนะ มีอลิฟนูนนะคะ ฮุมาแทนฮุมานะคะ มีไงคะ ยัฟฮามานี ยัฟอาลานี ดูรูซะฮุมา อันตุม ดูช่องอันตุมเลย อันตุม นี่ไง ตัฟฮามูนา ตัฟอาลูนา นะเทียบคำนะคะ ก็คือเติมวาวนูนมาข้างหลัง ดูรูซะกุม อัลบานาต ยัฟฮัมนะ ดูรูซะฮุนนา ยัฟฮัมนา เทียบนะคะ ฟิอลมุฎอริ ยัฟอัลนา ก็คือนี้นะคะ ฮุนนา อัลบานาต แปลว่าเด็กผู้หญิงเหล่านี้ พวกหล่อนนั้นเข้าใจบทเรียนของพวกหล่อน ต่อมาค่ะ อิฟฮามี อันนี้เป็นตัวอย่างของฟิอลอัมรนะ อิฟฮามี ดูรูซากี อิฟฮามี เทียบเป็น อิฟอาลี นี่ไงคะ อิฟอาลี เติมยะเข้ามานะ ก็คืออันตีนะ คุณ จงเข้าใจบทเรียนของคุณ อิฟฮามา ดูรูซากุมา อิฟฮามา เติมอลิฟเข้าไปนะคะ เติมอลิฟเข้าไปก็เทียบกับอิฟอาลานะ ก็คือพวกคุณสองคนนั้น จงเข้าใจบทเรียนของพวกคุณทั้งสองคน อิฟฮามู เทียบกับอะไรคะ อิฟอาลู พวกคุณทั้งหลาย พวกคุณผู้ชายหลายๆคน จงเข้าใจบทเรียนของพวกคุณ อิฟฮัมนา เทียบกับ อิฟอัลนา ก็คือตัวนี้นะคะ อันตุนนา ก็คือพวกคุณหลายๆคนนะ พวกคุณผู้หญิงหลายๆคนจงเข้าใจบทเรียนของพวกคุณ นักเรียนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมช่องนี้ถึงไม่มีอะไรกะซิน เนื่องจากว่า ฟิอลอัมรเนี่ยก็คือ ฟิอลที่ ฟิอลที่ เป็นคำสั่งนะคะซึ่งคำสั่งเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนนั้นน่ะอยู่ข้างหน้าเราเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะสั่งคนที่ ไม่ได้อยู่ต่อหน้าเราได้นะคะอันนี้คือคำสั่งเราต้องเป็นคนพูดคุยกับคนที่เราสั่งนั่นเองนะคะ เนื้อหาในวันนี้อาจจะดูไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะแต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะของเนื้อหาที่เราจะเรียนในบทถัดไปนะคะ อินชาอัลลอฮ์ ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกะซินปิดบันทึกก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์